To be number one, to be number one, to be number one, to be number one.
สวัสดีค่ะท่านเกียรติผู้มีแขก โอ้ยแขกผู้มีเกียรติ ดิฉันนางสาวปรีชยาบุญใสโอปอเลขาธิการชมรมค่ะ ดิฉันนวลกนกจิตอภัยผู้จัดการศูนย์คนใจค่ะ และดิฉันคุณท่านร้อยตรีประพันธ์ถึงสกุลนายอำเภอเมืองสมุทรสาครคณะกรรมการที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของชมรม To Be Number One ให้เกียรติมาเป็นประธานในกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ สามเชื่อมโลหะสามสาขาวิชาแมคคาทรอนิกส์สี่สาขาวิชาการบัญชี มุ่งมั่นแน่วแน่และยืนหยัดสานต่อความปณิธานเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดอย่างยั่งยืนชมรม To Be Number One วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครขอขอบคุณค่ะ
To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่
เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาคร ได้จัดงานแสดงความยินดี ในโอกาสที่ชมรม To Be Number One วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาคร ได้ผ่านเกณฑ์ชี้วัดเลื่อนระดับ เป็นชมรมดีเด่นระดับประเทศ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีร้อยตรีประพันธ์ถึกสกุล นายอำเภอเมืองสมุทรสาคร เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายพุทธพรปราโมทผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาคร นางสาวสิริลักษณ์มณีประเสริฐ ที่ปรึกษานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาคร ในฐานะคณะกรรมการที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของชมรม คณะผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดอาชีวศึกษา เครือข่ายชมรม To Be Number One ระดับอุดมศึกษา และอาชีวศึกษา และนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครเข้าร่วม
เป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่
กิจกรรมประกอบไปด้วยการแสดงบนเวทีจากนักศึกษาชมรม To Be Number One วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาคร ขบวนแห่โล่รางวัล
สิ่งหนึ่ง
และการมอบโล่เกียรติคุณจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร และเกียรติคุณบัตรแก่ชมรมวิชาชีพทั้ง สิบสาม สาขาวิชา และสมาชิกของชมรม To Be Number One งานนี้จัดขึ้นเพื่อแสดงความยินดีกับผลการดำเนินงานของชมรม To Be Number One วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาคร และขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมกับความสำเร็จครั้งนี้
ชมรม To Be Number One วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครเนี่ย เอ่อเริ่มต้นมา นานแล้วนะครับแต่ทีนี้ก็ เพิ่งจะมาเป็นรูปธรรมก็ตอนที่ว่า To Be จังหวัดสมุทรสาครเข้ามา เชิญเข้าร่วมในกระบวนการของชมรม To Be ซึ่ง เราเข้าแข่งขันครั้งแรก ภาคกลางเรา ผ่านเข้ารอบในระดับประเทศแต่ว่าพอไปถึงระดับประเทศเราเรายังไม่สามารถผ่านเกณฑ์ได้แล้วปีนี้เป็นปีที่สองเราสามารถ ได้ลำดับที่สองของภาคกลางและภาคตะวันออกแล้วก็สามารถผ่านเกณฑ์ในระดับประเทศได้ก็เลย จัดแสดง ความยินดีแล้วก็ในฐานะที่ จังหวัด To Be Number One ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้มอบโล่ แล้วก็เกียรติบัตรเราก็เลยอยากจะปลุกกระแส ของ เยาวชนของเทคนิคเราให้มาทำกิจกรรมสร้างสรรค์ดีกว่าไป รวมตัวกันแล้วก็เสพยาเสพติดอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จที่ สิบสาม แผนกของวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครเนี่ยก็เห็นความสำคัญแล้วก็ร่วมด้วยทั้ง ทั้งครูแล้วก็นักเรียนทุกแผนกครับผม
วันนั้นจากวันนั้นเลยที่เรายังไม่ประสบความสำเร็จจนมาวันนี้เราได้รางวัลและเราเราฝึกซ้อมกันเข้มข้นมากขึ้นยังไงคะ
ก็ การฝึกซ้อมเนี่ยเนื่องจากว่าวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครเนี่ยมีสองแห่งแห่งที่หนึ่งและก็แห่งที่สองในช่วงโควิดเราก็ นัดหมายแล้วก็ฝึกซ้อมออนไลน์กันด้วย แล้วก็ในในช่วงเวลาที่เลิกเรียนน้องๆเขาก็จะรวมตัวนัดซ้อมกันที่มหาชัยบ้างบ้างบ้านบ่อบ้างอะไรเงี้ยใช้ใช้เวลาว่าง หลังจากเลิกเรียนครับแล้วก็สมาชิกชมรมเนี่ย มีผลการเรียนที่ดีขึ้นด้วยแล้วก็สามารถที่จะเป็นนักพูดที่สำคัญก็คือเรามีสมาชิกที่จบจากวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครแล้วเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยได้ จำนวนมากหลายคนที่เป็นแกนนำโดยเฉพาะ To Be Idol ของเราคนที่แล้วก็คือกนกวรรณนิ่มดวงเนี่ยตอนนี้ก็เรียนอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมครับผม ก็
วันนี้กับการได้รางวัลมาแล้ว เป็นไงบ้างคะต่อไปเราจะ
มีพลังมากขึ้นตอนนี้ตอนนี้เรา
มีแผนอย่างไร
ตอนตอนเริ่มแรกเราเรียนรู้จาก ชมรมพี่เลี้ยงของกระทุ่มแบนวิเศษสมุทรคุณแล้วก็ของ ซี พี โอ ที่เป็นพี่เลี้ยงให้เราตอนนี้เราสามารถที่จะรู้และเข้าใจแล้วก็ดำเนินการตอนนี้เราประสานงานกับเครือข่ายอาชีวะในจังหวัดสมุทรสาคร ก็มีวิทยาลัยชุมชนสมุทรสาคร วิทยาลัยการอาชีพบ้านแพ้วตอนนี้เราทำกันในระดับของอาชีวะโดยโดยตรงครับผมซึ่ง ก็มีชมรมของอำเภอเมืองสมุทรสาครแล้วก็จังหวัดสมุทรสาคร TO BE จังหวัดสมุทรสาครก็มาร่วมให้กำลังใจครับผม ตอนนี้เราปลุกกระแสของเครือข่ายอาชีวะในจังหวัดสมุทรสาครแล้วครับผม
เป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ เราจะใฝ่เรียนให้รู้ค้นให้เจอให้เข้าใจ อะไรที่ใช่เรา หากว่าเราเลือกแล้วก็มั่นใจไม่หวั่นไหว สิ่งหนึ่งที่
รู้สึกภูมิใจมากค่ะ เพราะว่าอยู่ในวงการ ทู บี แบบมานานมาก อยู่ตั้งแต่ประถมเลยค่ะ แล้วพอได้เข้าวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครก็ได้ขึ้นเป็นประธาน แล้วก็รู้สึกแบบภูมิใจกับตำแหน่งที่ตัวเองได้ แล้วก็จะแบบดูแลรุ่นน้อง แล้วก็รุ่นต่อๆไป ให้แบบ มีความ แข็งแรงมากขึ้นกับชมรม ทู บี ของเราค่ะ
ตั้งแต่ประถมอยู่จนมาจนถึงทุกวันทุกวันนี้ทู
ค่ะ
บี ให้อะไรกับเราบ้าง
โหให้ให้เราได้กล้าแสดงออก ให้เอาความสามารถของเรา ภายในที่เราแบบไม่สามารถไปโชว์ที่อื่นได้ มาโชว์ในเวทีของ ทู บี ค่ะ เอาความสามารถของตัวเราร้องเต้นรำ ทำได้หมดค่ะ เปิดโลกมากเลยค่ะ ที่ไปแข่งมาทั้งในระดับภาคและระดับประเทศ ระดับประเทศก็จะเจอคู่แข่งที่ โอ้แรงกว่าเราค่ะ เราก็ต้องสู้กับเขา แต่เราก็สามารถสู้ได้ค่ะ เพราะว่าเราเอาความสามารถของเราออกมา อยากชักชวนให้น้องๆเข้า ทู บี เพราะว่าชมรม ทู บี ของเราเป็นชมรมที่ดี และต่อต้านยาเสพติด และเปิด โลกกว้างให้เอาความสามารถของทุกคนออกมาค่ะ
มีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการ To be number one ฝันของพวกเรา ที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่
ครับก็ในการดำเนินงานชมรม To be Number One ของวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาคร ในปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก นะครับในช่วงของการดำเนินงานตอนนี้เราได้มอบหมายให้สมาชิกชมรมนะครับที่เป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยจำนวน สามพันห้าร้อย คนได้แยกกันจัดกิจกรรมนะครับตามชมรมวิชาชีพ ซึ่งจากผลการดำเนินงานนะครับตามที่รับมอบหมายไปนะครับทุกชมรมวิชาชีพได้จัดกิจกรรมที่เป็นการสร้างสรรค์นะครับในการที่เป็นการรณรงค์ในเรื่องของการต่อต้านยาเสพติดนะครับในเรื่องของการป้องกันและก็ในการช่วยเหลือผู้เสพยานะครับตรงนี้ในการดำเนินงานที่ผ่านมาก็ได้มีการติดตามนะครับแล้วก็มีการรายงานผลให้กับทางวิทยาลัยทราบเป็นระยะระยะนะครับแล้วก็ในผลการดำเนินงานทั้งหมดก็จะดำเนินการรวบรวมนะครับเพื่อรายงานกับทางจังหวัดแล้วก็ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดให้ทราบต่อไปครับ
To Be กับยาเสพติดเป็นของคู่กัน แล้วก็เด็กเทคนิคเนี่ยเป็นช่วงวัยรุ่นเลยที่ต้องแบบว่ามีความสุ่มเสี่ยง เรื่องนี้ทางผอมีมาตรการดูแลพวกเขายังไงบ้าง
ในมาตรการแรกนะคือหนึ่งเราให้เรื่องของความรู้ นะครับเรื่องของโทษของภัยยาเสพติดนะครับที่ในแต่ละประเภทนะครับที่มีทั้งหมดนะครับที่ทาง ราชการได้กำหนดไว้นะครับว่าประเภทไหนเป็นอย่างไรแล้วอย่างยิ่งโดยเฉพาะในสิ่งเสพติดที่เป็น ที่วัยรุ่นนิยมในปัจจุบันนี้นะครับเราก็ให้ความรู้แล้วก็เรื่องของโทษนะครับเข้าไปนะครับเป็นมาตรการที่หนึ่งส่วนมาตรการที่สองเนี่ยเราก็ได้มีการตรวจนะครับนักเรียนนะครับในกลุ่มเสี่ยงนะครับโดยที่เราให้ครูที่ปรึกษาแล้วก็ทางสาขาวิชานะครับที่นักเรียนศึกษาเรียนอยู่เนี่ยได้ดำเนินการทุกๆเดือนนะครับซึ่งผลการดำเนินการตรวจปัจจุบันนี้ก็เพียงแต่พบว่านะครับนักเรียนนักศึกษาเนี่ยนะครับมีแค่ มีความสนใจแต่ว่าไม่ได้เข้าไปเรื่องของการทดลองหรือว่าเสพยาเสพติดนะครับ
จะเดินไปจุดนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกันจะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดีสิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ เราจะใฝ่เรียนให้รู้ค้นให้เจอให้เข้าใจ อะไรที่ใช่เราหากว่าเราเลือกแล้วก็มั่นใจไม่หวั่นไหว สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดีไม่แพ้ใครใครจะไปยากอะไร ถ้าตั้งใจจริงอะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น To be number one นของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอ To be number one, to be number one, to be number one, to be number one.